ใครสามารถที่จะไปควบคุมแก้ไขอาสามสิ่งเนี่ย คนนั้นจะประสบความสำเร็จเร็วมากเลย เหมือนอาจารย์ผมนี่แหละ เห็นไหม เสร็จแล้วไง พอความคิดมันเปลี่ยนปุ๊บ มันจะส่งผลต่ออารมณ์เลย ความรู้สึกเลย มันจะมาพร้อมกัน เมื่อมีความคิดปุ๊บ มันก็จะไปส่งที่อารมณ์จิตใจ ต้องเข้าถึงเนี่ย เออ มันก็จะเปลี่ยนไปพร้อมกัน อ่า ทั้งจิตใจอ่ะ มันไปพร้อมกันเลย นี่คือสำคัญ เป็น เอ่อ อาจารย์ผมก็ไปอย่างนี้เลย ทีนี้ มันอยู่ที่ว่าสามสิ่งจะเกิดได้ก็เมื่อมีโปรแกรม เขาเรียกโปรแกรมต้องใส่โปรแกรมก่อน ก็เหมือนคอมพิวเตอร์ ท่านซื้อคอมพิวเตอร์มาเครื่องหนึ่ง ถามว่า ถ้าไม่มีระบบปฏิบัติการ มันจะทำงานไหม เออทำงานไม่ได้นะ เพราะนั้น อันนี้ก็เปรียบเหมือนระบบการปฏิบัติการ อืม เราจะเอาระบบปฏิบัติการแบบไหนล่ะ ก็เหมือนมือถือกัน ก็มีทั้ง Android มีทั้ง Apple ใช่ไหม และมีทั้ง เอ่อ ก็มีอยู่สอง สองค่ายเนี่ย นี่คือระบบ โอ เอส ระบบปฏิบัติการ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะมีอะไร Windows เอ่อ มี Linux เออ เห็นไหม มี เห็นอยู่มีสองอันนี้แหละ นี่คือระบบปฏิบัติการ ถ้าเราเปลี่ยน โปรแกรมปุ๊บ คอมพิวเตอร์มันก็จะทำงานอีกแบบนึง นะ มันไม่เหมือนกันนะ นี่คือเราจะเปลี่ยน ตัวเราไม่ได้ ต้องไปเปลี่ยนข้างใน ไปเปลี่ยนที่อยู่ข้างในเรา ให้มันออกมาข้างนอก นี่คือหลักการเนาะ เนื้อหาค่อนข้างจะอธิบายยากนะ สิ่งที่คุณได้ยิน คุณจะลืม สิ่งที่คุณได้เห็น คุณจะจำ นะ สิ่งที่คุณได้ทำ คุณจะเข้าใจ อ่า วันนี้มันเป็นเหมือนเวิร์กช็อปเนาะ เดี๋ยวท่านต้อง ต้องเป็นต้องทำอ่ะนะ ทำพร้อมกับผมเลย วันนี้ทำ ทำแล้วมันจะเข้าใจเนาะ เข้าใจเนื้อหานี้ เพราะเนื้อหานี้ ได้ฟังได้ยิน มันจะลืม นะ เออ แล้วมันไม่เห็นภาพด้วย ถ้าเห็นภาพมันก็จะ เอ่อ จะจำใช่ไหม มันไม่มีภาพให้เห็นไง มันเนี่ยคือต้องลงมือทำเนาะ เดี๋ยวจะให้ท่านลงมือทำพร้อมกับผมเลยนะ อืม สิ่งที่ได้ทำมันจะเข้าใจนะ จะได้เข้าใจ อ่า อ่า ฟังอยู่ครับนะ อ่า ฟังแล้วมันจะลืมนะ <laughs> อ่า คุณแปรฝัน เออ นะ เธอคือแปรฝัน คุณวราวุฒินะฮะ เออ ทำนะ ทำตามนะ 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 มัน มันเนื้อหาค่อนข้างจะยากหน่อย ผมเข้าใจเนาะ แต่อธิบายนี่ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องมันมองไม่เห็นไง <laughs> เอ่อ การพูดในสิ่งที่มองไม่เห็นนะ บางที พูดไปเนาะ บางคนบอก โอ้ มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์หรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องพลังงาน เอาว่าท่านเปรียบ เพราะว่ามัน ผมจะคุยในเรื่องนี้ วันนี้นะ จะเรื่องเปรียบกับพลังงานเลยนะ เอาพลังงานไฟฟ้าเลย เอาพลังงานไฟฟ้านี่เห็นชัดไหม เคยเห็นไหมกระแสไฟฟ้ามันเป็นหน้าตาเป็นไง มันเป็นพลังงานไฟฟ้านะฮะ ท่านรู้ยัง เออกระแสไฟฟ้าเนี่ย เคยเห็นไหม นี่คือรูปแบบพลังงานเขาเรียกพลังงานไฟฟ้าไง ก็เกิดจากอะไร อืมเกิดจากอะไรฮะ ถ้าเป็นเขื่อน ถ้าพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตมาจากเขื่อนน้ำเนาะ ก็คือต่อท่อน้ำลงมาเนาะเออแล้วเอาแรงแรงของน้ำตกสูงๆอ่ะประมาณเกือบร้อยเมตรอ่ะ เออร้อยสองร้อยเมตรแหละน้ำมันก็จะวิ่งลงมาปุ๊บ แล้วมาเจอไอ้เขาเรียกเอ่อพัดพัดลมอ่ะเทอร์เทอร์ turbine เขาเอ่อ turbine เขาเรียก turbine เป็นพัดลมหมุนอ่ะ เออพัดลมหมุนนะ น้ำนี่จะไปกระแทกที่ใบพัด ใบพัดมันก็จะหมุนนะ พอหมุนปุ๊บ ตัวนี้เขาเรียกไดนาโมไงเออพอมันหมุนปุ๊บ เครื่องไดนาโมเป็นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้านะพอมันหมุนปุ๊บไอ้ขวดลวดทองแดง กับไอ้ไอ้แม่เหล็ก เออขวดลวดไอ้ขวดลวดทองแดงกับแม่เหล็กเวลามันหมุนกันเนี้ย ไอ้แม่ไอ้แม่เหล็กกับไอ้ขวดลวดทองแดงหมุนมันกับ มันจะเกิดกระแสไฟฟ้าทันทีเลย มันจะไปหมุน turbine turbine เขาเรียก turbine เออแล้วมันไปหมุนไอ้ตัวขดลวดกับไอ้ไอ้แม่เหล็กเกิดเป็นกระแสไฟฟ้า วิ่งมาหาเราเลยแล้วเรามองไม่เห็นด้วย เออนะเห็น มันแปรเปลี่ยนจากพลังงานกลนะ เปลี่ยนจากพลังงานกลที่เรามองเห็นนะก็คือไอ้ turbine เนี่ย turbine พัดลมเนี่ย กับน้ำ น้ำนี่เห็นน้ำมาเห็นน้ำเนาะ สังเกตนะน้ำมันไหลลงมาท่อแล้วก็ไปลงเจอไอ้ turbine ใบพัดอ่ะ มันหมุนปุ๊บแล้วตัวใบพัดมันจะมีขดลวดทองแดงและมีไอ้แม่เหล็ก หมุน แล้วมันก็เกิดกระแสไฟฟ้าบวกกับลบเห็นได้ยัง จากสิ่งที่มองเห็นน้ำกับ turbine กับ ขดลวดทองแดงแล้วก็แม่เหล็ก มันเห็นนะ กลับกลายเป็นพลังงานที่มองไม่เห็น คือพลังงานกระแสไฟฟ้า ท่านเห็นยังนี่คือการแปรเปลี่ยนพลังงานกล ที่เรามองเห็นมาเป็นพลังงานไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็น เห็นยังเออนะเห็นยัง ถ้าเราจะแก้ไข ไฟฟ้า เอ่อให้เป็นไงให้มีแรงแบบไฟฟ้าแรงสูงอ่ะ เราก็ต้องไปเปลี่ยนเลย น้ำให้น้ำมันสูงขึ้นหน่อยนึง เออแล้วก็ ขดลวดเราก็พันให้ดีขึ้นหน่อย แล้วท่อมันก็ไหลลงมาก็ผลักให้แรงดันขึ้นเยอะหน่อยไฟฟ้ามันก็ออกแรงดันเยอะเลยเห็นหรือยัง เราต้องไปเปลี่ยนสิ่งที่ต้นกำเนิดก่อนนะมันถึงจะเป็นพลังไฟฟ้าที่ แรงแรงดันไฟฟ้าจึงจะสูง ท่านเห็นภาพตรงนี้เห็นภาพเนาะเออเช่นเดียวกันตัวเรามันเลือกเกิดไม่ได้ไง แต่เลือกที่จะเป็นได้จะจะเป็นคนสำเร็จอย่าเป็นคนที่ร่ำรวย นะ เราจะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นคนร่ำรวยเปลี่ยนคนสำเร็จได้ แต่เปลี่ยนที่ไหน เปลี่ยนที่ตัวเรามันไม่ได้ไง มันต้องเปลี่ยนจากภายใน เปลี่ยนจากภายนอกไม่ได้ ต้องเปลี่ยนจากภายในภายในคืออะไร สามรากคือรากความคิด รากความอารมณ์และก็จิตใจ ต้องไปเปลี่ยนตัวนั้นมันถึงจะส่งผล กายภาพเราจะเป็นคนที่ร่ำรวย สำเร็จนี่คือหลักการง่ายๆเหมือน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 ไอ้ พลังงานไฟฟ้าเนี่ย มันมองไม่เห็นไง และพลังงานความคิด พลังงานอารมณ์พลังงานจิตใจมันมองไม่เห็น เดี๋ยวเราจะไปแก้ไขไอ้สามตัวเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ ไปอีกเจ็ดวัน ผมจะพาท่านมานะมาท่านมาอยู่กับผมนะ ไปแก้ไขรหัส ความคิด อารมณ์ จิตใจสามอย่างเนี่ย เราจะไปทำการแก้ไข เอ่อแก้ไขสามอย่างเนี่ย เพื่อให้เราเป็นคนสำเร็จ